Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
ชกไป 2 น็อกไป 2 นะครับ คลาสสิก Max มวยไทยของเรา คู่ที่ 3 เลยดีกว่า Third fight tonight, Thailand taking on Cambodia. Ladies and gentlemen, introducing first your Cambodian warrior tonight, 22 years of age, representing Cho Rattanachai Academy. Ladies and gentlemen, put your hands together and welcome เอลิเลียคำทิพย์ภูทอง
Ladies and gentlemen, introducing a Cambodian warrior fighting out of the blue corner. 22 years of age, running at Chor Ratanachai Gym. Let's hear it for Emilia Kamtip Putong. And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Ang Thong Province, 22 years of age, training at all Kongwe Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Yokpon Sit Kongwe.
ปรบมือหน่อยสิพ่อแม่พี่น้อง Ladies and gentlemen, your Thai warrior representing Ang Thong Province, Thailand. This is Yokpon Sit Kong Wei.
โอ้วันนี้นี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามวยนั้นสนุกสองคู่ที่ผ่านมานั้นเร้าใจแฟนมวยแล้วครับเอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการ ยกพลศิษย์คงเวทครับจะเจอกับเอวิเลียคำทิพย์ภูทอง นักชกจากกัมพูชาผลผลิตของค่ายมวยชรัตนชัยครับ62 กิโลกรัม
ถือว่าชื่อเสียงไม่ธรรมดาเลยครับทางด้านเอวิเลียคำทิพย์ครับนักชกจากกัมพูชารายนี้ เป็นดาวดังจากประเทศกัมพูชาครับ ปัจจุบันครับในวัย 22 ปีครับจากพนมเปญครับ ส่วนสูง 170 เซนติเมตรจากชรัตนชัย จังหวัดระยองครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาครับทางด้านยกพลศิษย์คงเวทครับ นายวรายุทธทองนุ้ย ขุนพลดาบยาวจากอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองในวัย 22 ปีเท่ากัน สูง 172 เซนติเมตรครับฝากผลงานเอาไว้ใน 3 ฟอร์มหลังครับ เสมอ 1 แพ้ 1 ชนะ 1 ครับล่าสุดชนะคะแนนแอตทีฟบาร์เดอร์ได้จากโมร็อกโกไว้ครับสังกัดค่ายมวยอคงเวทครับ
เอวิเลียคำทิพย์นี่เป็นหลานชายแท้ๆของ ท่านรัฐมนตรียุทธภูทองนะครับจากกัมพูชา และคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับ เอวิเลียคำทิพย์นั่นก็คืออดีตยอดมวยของกัมพูชาครับเอภูทองครับ เอภูทองนี่เคยมาโชว์ฝีไม้ลายมือที่เมืองไทย เมื่อยุค 15 ปีถึง 20 ปีที่แล้วแหละครับ ยุคนั้นนี่มีโปรโมเตอร์ แย่งกันจัดเลยครับคุณสุภชิน เพราะจัดทุกครั้งนี่โอ้โหชาวกัมพูชานี่ตีตั๋วเข้าดูเป็นเรือนต้องบอกว่าหลายร้อยชีวิตแหละครับ
ถือว่า เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับรุ่นลูกครับแล้วก็นี่คือหลานของรัฐมนตรียุทธภูทองครับ ที่ประเทศกัมพูชา
ต้องบอกว่าเป็นการพิสูจน์ว่ากีฬา muay thai นั้นได้รับความสนใจทุกระดับชั้นนะครับคุณสุภชิน
เอาละครับ และถือว่าวันนี้มาเจอกับบททดสอบที่สำคัญเลยครับนั่นก็คือเจ้ายกพลครับแม่เพิ่งจะปราบแอตทีฟบาเดอร์ไดนักชกไร้พ่ายจากโมร็อกโกมาหมาดๆครับ
เอาละครับ เดินหน้าเข้าหาทันทีครับนักชกจากกัมพูชา
และที่สำคัญวันนี้ครับพี่บอลครับต้องบอกว่าชาวกัมพูชาหลายร้อยชีวิตเหมือนกันแหละครับที่แห่แหนเข้ามารับชมครับแล้วก็มาตามเชียร์เจ้าเอวิเลียคำทิพย์ ในเวที max Muay Thai สเตเดียม pattaya ประเทศไทยครับ
ขยับเข้าหาแล้วครับวางแข้งขวาทันทีครับเอวิเลียคำทิพย์ ชื่อยาวนิดนึงครับแต่จำง่ายครับ
ครับพยายามจะทิ้งด้วยกำปั้นครับ ยกพลประเภทจังหวะฝีมือ IQ มวยจัดครับ เล่นงานไปที่ช่วงล่าง
ซ้ายกับขวาแล้วครับซ้ายนั้นของยกพลขวานั้นของเอวิเลียคำทิพย์แล้วครับ โอ้โหไม่มีเกรงศักดิ์ศรีนักชกจากประเทศไทยเลยครับ เอวิเลียทิ้งด้วยหมัดขวา
ครับ วัดระยะครับ ขยับฮุกซ้ายครับของทางด้านเอวิเลียคำทิพย์ครับ แต่ว่ายกพลแกคว้ามัดเอาไว้ก่อน ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันครับอะไรครับเสยด้วยอัปเปอร์คัตขวาอีกทีครับนักชกจากกัมพูชา มัดในจับในล็อกเอาไว้ครับแล้วนี่ครับตีหน้าขาก่อนเลยครับทางด้านยกพล
โอ้เล่นงานไปที่บริเวณพับในเลยครับยกพล ขยับเปลี่ยนการแล้ววางแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนเลยครับ โอ้แล้วทิ้งด้วยหมัดขวาครับเอวิเลียคำทิพย์
เป็นศึกใหญ่เลยครับวันนี้เจอกับซุปเปอร์สตาร์ดังจากกัมพูชาแล้วมีแฟนมวยครับติดตามเชียร์นี่เยอะครับในวันนี้
อืม ต้องบอกว่าหลายร้อยชีวิตแหละครับ ขยับเข้าหาแล้วครับเอวิเลียคำทิพย์ สายนั้นวัดระยะไปเรื่อยครับยกพลกระโดดเข่าลอยใส่แล้วล็อกใน เจอเข่าขวาทันทีเลยครับโอ้โหดูกับนักชกจากกัมพูชา
จังหวะแทงยัดไส้ครับเอวิเลียคำทิพย์ยกพลตีเหน็บเข้าที่บริเวณหน้าขาครับแลกกันอยู่ที่วงในกดไว้ยัดขวาไปนี่พยายามจะหักเหลี่ยมทิ้งลงไปครับหลักเหลี่ยมของทางด้านยกพลครับ
โอ้โหมาแล้วครับแข้งขวาของเอวิเลียคำทิพย์และตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยขวาตรงและเสียบด้วยเข่าขวา เปิดเกมเข้าหาทันทีเลยครับ
เอาละครับนี่แหละครับสปีดต้นจัดครับทางด้านนักชกจากกัมพูชา แยกออกมาก่อนครับโดยกรรมการสนธยาไพรอนันต์
ขยับเข้าหาต่อครับพยายามจะเล่นงานฐานล่างเลยครับยกพลแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายทิ้งด้วยหมัด 1-2
ครับมัดในจับฟันเลยครับจังหวะสะบัดศอกขวาของทางด้านยกพลครับ เอาละครับโอ้ได้เห็นอะไรดีๆแน่ๆครับเกมการชกของคู่นี้
โอ้โหศอกซ้ายของเอวิเลียคำทิพย์แล้ววางแข้งขวาโอ้โหมาเป็นชุดแล้วครับยกพลพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้าย
เอาละครับล็อกเอาไว้ก่อนครับ แต่ว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ชัดเจนครับ หมดยกที่หนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับยกแรกทางด้านเอวิเลียคำทิพย์ครับเป็นฝ่ายชิงจังหวะออกอาวุธก่อนแล้วต้องบอกว่าความชัดเจนก็อยู่ที่เขาครับแต่ว่าทางด้านยกพลครับยังมีจังหวะฝีมือ IQ แล้วก็หลักเหลี่ยมครับที่พยายามจะเล่นงานเจ้าเอวิเลียคำทิพย์คืนด้วยครับเตะมาได้ครับพยายามจะเกี่ยวแล้วแต่คืนไม่ทันครับ อันนี้ครับวงในจะตีเข้าหน้าขาแบบเน้นๆเลยครับทางด้านยกพล โอ้ต้องบอกว่าไม่ง่ายแล้วครับเกมวันนี้ครับ ต้องทำการบ้านข้อที่ค่อนข้างใหญ่ครับยกพลนะแล้วครับยกที่2ครับ
ยกพลเดินหน้าแล้วครับแม่ เอวิเลียคำทิพย์พยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายจังหวะล็อกในของยกพล ยกพลพยายามจะกดแล้วครับแต่ยังตีไม่ถนัดแล้วครับสะบัดศอกซ้ายใส่เจอศอกขวาสวน
เอานี่ครับ ฟันแล้วชักกลับด้วยครับทางด้านเอวิเลียคำทิพย์ยกพลตีพยายามจะจับในแล้วครับยกพลเสียบด้วยเข่าขวา เอาละครับเน้นๆมาบ้างครับทางด้านยกพล
พยายามจะกดแขนแล้วครับยกพลกดแขนแล้วเหน็บด้วยเข่าโอ้และอาศัยความฉลาดครับ
เอาละครับเอวิเลียคำทิพย์ พยายามจะขยับเอาละครับชิงซ้ายก่อนครับแล้วตัดเลยครับโอ้จังหวะเทกระจาดทิ้งครับทางด้านยกพล
เอวิเลียคำทิพย์ยังคงเดินหน้าต่อยกพลถีบซ้ายแล้วปักด้วยศอกขวาแล้วล็อกในตีด้วยขวาเอาละครับพยายามจะกดได้แล้วใช้เหลี่ยมเลยครับ
เอาละครับนี่แหละครับความเฉลียวความฉลาดของเขาครับ หมัด1-2และเริ่มหลวมครับมายั่วโมโหทางด้านเอวิเลียคำทิพย์ได้ดีครับอัดช่วงในเข่าซ้าย
โอ้ย
แล้วพยายามจะมัดบนครับ แต่ตีไม่ทันครับกรรมการแยกเข้ามาตั้งเกมอีกที
โอ้จังหวะแกดึงนิดเดียวครับยกพลเอาละครับพยายามจะใช้เหลี่ยมลวงในกดมาเสียบด้วยขวาเอวิเลียคำทิพย์เสียบด้วยซ้ายคืนเสียบด้วยขวาคืน
เอาละครับขวางเอาไว้ครับนี่ครับโอ้โหขวางแล้วฟันขวางเลยครับทางด้านยกพล
พยายามจะเบียดเข้าหาบ้างแล้วครับยกพล ขยับเข้ามาเน้นที่แข้งซ้ายเลยครับล็อกในตีด้วยเข่าขวาพยายามจะเบียดพยายามจะกดเลยครับ ล็อกได้ลูดลงมา
ลูด พยายามจะลูดมาตีให้ได้แหละครับ ได้ดีกันคนละยกเลยครับซ้ายของทางด้านยกพลทำเอาไว้กวาดไม่ลงแล้วเสียบได้ครับ โอ้โหโชว์แสนยานุภาพเลยครับยกนี้ของทางด้านยกพล
โอ้ดูครับแล้วพยายามอีรันมุดแผ่นดินอ้าวเจออีรันมุดแผ่นดินเหมือนกัน
นะครับถีบซ้ายเข้ามา วิ่งโดนเล่นงานช่วงล่างครับโอ้โห เตะต่ำไปหน่อยครับเอวิเลียคำทิพย์กรรมการต้องเรียกมาปรับความเข้าใจกันครับ
ต้องปรับทัศนคติเลยครับ โอ้ยขยับเข้าหาแล้วครับยกพล พยายามจะเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนเป็นซ้ายบ้างขวาบ้างครับ
เอาละครับแต่ตอนนี้กรรมการเบรกเกมแล้วครับแล้วเตือนไปที่ทางด้านเอวิเลียคำทิพย์เลยครับที่ถอยเยอะเกินไป
ดูครับยกพลแกเปลี่ยนมาเป็นกาดซ้ายบ้างขวาบ้างเลยครับวางแข้งขวาแล้วตั้งกำแพงคาไว้ แล้ว
ดูครับแล้วมีศอกสลับแล้วตีครับ โอ้โหฉายถึงความดุดันบ้างเลยครับทางด้านยกพล
ยกพลขยับเข้ามาวางแข้งขวาโอ้ยล่อเนื้อเน้นๆเลยครับแล้วเสียบด้วยเข่าขวา
เมื่อพอเจอวงในครับทางด้านเอวิเลียคำทิพย์มีปัญหาครับ ดูครับเด้งตีซ้ายทีขวาทีครับ
ยกพลโอ้ยบาทาลูกพักไปหนึ่งทีขยับมาพยายามจะทีบคืนครับ
เอาแม่ พยายามจะฮิรันม้วนแผ่นดินครับแต่ว่าหันมาเจอฟรีคิกกลางหลังเลยครับเอวิเลียคำทิพย์ยกพลยังเป็นฝ่ายเปิดเกมแต่หมดยกที่2ครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับเป็นเกมที่สนุกดุเดือดเหลือเกินครับ ในคู่ที่3ของรายการรุ่นพิกัด62กิโลกรัมครับระหว่างทางด้าน ยกพลศิษย์คงเวทในมุมแดงครับกับเอวิเลียคำทิพย์ภูทองครับนักชกจากกัมพูชา ดูภาพช้าครับ วันนี้ซุปเปอร์สตาร์ดังจากกัมพูชาพยายามจะเปิดเกมก่อนครับ เร่งเครื่องตั้งแต่ยกแรกแต่ยก2ก็เหมือนจะจับจังหวะได้แล้วนะครับทางด้านยกพลพยายามจะเตะฝังแล้วบาทานลูกพักตบเข้าไป นี่ครับจังหวะลอยตัวหันมาครับพยายามจะฮิรันม้วนแผ่นดินแต่เจอนี่แหละครับฟรีคลิกครับเตะกินเปล่าเข้าไปกลางหลังเลยครับ
เอาละครับ ยกสุดท้ายครับจังหวะวางขวาวืดเบียดเข้าหาแล้วครับยกพลพยายามจะล็อกในแล้วเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวา
ครับพยายามจะกระชากเทออกมาก่อนครับ เอวิเลียคำทิพย์พยายามจะเล่นวงนอกบ้างเลยครับไม่เข้าในเอ้าแต่จับมาแล้วครับ วงในมัดได้แต่ไม่ตี
ยกพลยังเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาล็อกในได้กดแขน เอวิเลียคำทิพย์พยายามจะใช้เหลี่ยมเลยครับ ยกพลไม่สนแล้วครับวางแข้งขวา
นี่แหละครับพอจับได้ก็ตีเข้ามาครับบริเวณสีข้างทางด้านซ้ายครับ โอ้โหใช้เข่าขวานี่แหละครับซ้ายเข้าไป
โอ้โหพยายามจะเน้นที่หมัดเลยครับเอเลียคำทิพย์ ยกพลล็อกในได้ลากมาเสียบด้วยเข่าขวา
โอ้โหวันนี้ดุดันจริงๆครับทางด้านยกพล ครับเอเลียคำทิพย์ต้องทิ้งไพ่ตายพยายามจะเน้นที่กำปั้นแหละครับ ครับแต่ว่ายังคำเป้าไม่เจอทางด้านยกพลเด้งเลยครับ โอ้ปกติเป็นมวยฝีมือจัดครับแต่วันนี้เปลี่ยนแผนครับน่าจะวางแผนเอาไว้ครับ
ปกติแล้วเป็นมวยจังหวะวางแข้งซ้ายสวยเลยครับ วันนี้นี่ แข้งนั้นเก็บไว้ก่อนเลยครับเล่นงานเอวิเลียคำทิพย์ด้วยวงในเลยครับยกพลแล้วจังหวะขวางหน้าของแกดูครับโอ้ยแกขวางอยู่เลยครับ
นี่แหละครับไล่จี้เข้ามาเสียบด้วยขวา ยับกวาดล่างจับได้อีกทีครับเด้งตีเลยครับโอ้โหดูแกตีครับไม่เลี้ยงแล้วนะครับ ถอดมาเสียบ โอ้อัดเข้าไปแต่ละดอกแต่ละทีครับ
เอวิเลียคำทิพย์พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวายกพลนั้นจับจังหวะได้หมดเลยครับ
เอาละครับกรรมการเบรกเกมอีกครั้งครับแล้วเตือนไปที่ทางด้านเอวิเลียคำทิพย์แหละครับครั้งที่2ครับ
ขยับเดินหน้าพยายามจะเน้นที่หมัดแล้วครับเอเลียคำทิพย์แล้วดูครับเวลาแกต่อยหมัดนี่เสียงเชียร์ลั่นเวทีเลยครับ
เอาละครับพอเดินต่อยแล้วทำได้ครับเรียกเสียงเชียร์จากแฟนมวยชาวกัมพูชาลัดเอาไว้ก่อนครับ โอ้
ประมาทไม่ได้เลยครับยกพล
เอาละครับผลักออกมาพุ่งเสียบเลยครับ
โอ้โห
โอ้มาเร่งแล้วครับทางด้านเอวิเลียคำทิพย์ยังไม่ยอมครับ
พอเดินเตือนนี่แก เร่งเครื่องทันทีครับ
เอาละครับ30 วินาทีสุดท้ายครับ ขวาของทางด้านยกพลนี่ครับพยายามจะจิ้มซ้ายเติมขวาครับ
ยกพลล็อกในได้เหน็บด้วยเข่าซ้ายทันที
แม่ฝั่งมุมน้ำเงินชูกำปั้นแล้วครับขอมือขวาแล้วครับตอนนี้นะครับซ้ายยาว แล้วเอวิเลียคำทิพย์ครับ โอ้โหนี่แหละครับยังไม่คมยังไม่แม่นครับ
พยายามจะเน้นที่หมัดมากขึ้นเลยครับเอวิเลียคำทิพย์เจอแข้งขวายกพลล็อกในได้กดลงมาเอวิเลียคำทิพย์พยายามจะอาศัยลูกขยันครับเสียบซ้ายเสียบขวาเจอเข่าขวาสวน
แล้วเททิ้งส่งท้ายไปเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับในคู่ที่3ของรายการระหว่างนักชกไทยในมุมแดงครับยกพลศิษย์คงเวทครับกับเอวิเลียคำทิพย์ภูทองนักชกจากกัมพูชาครับในรุ่นพิกัด62 กิโลกรัมดูภาพช้ากันก่อนครับนี่ครับน่าพยายามจะขวายิงอัดเข้าลำตัวครับแล้วตบด้วยฮุกซ้าย แต่ว่าความขยันนั้นขาดหายไปครับมันไม่ต่อเนื่องครับทำให้ยกพลพยายามจะวางแข้งและพยายามจะจับในเด้งตีแต่ว่าในช่วงปลายยกครับมีเสียวมีวูบวาบเหมือนกันครับนี่ครับโยนเข่าซ้ายเข้ามา โอ้โห เอาละครับผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรไปลุ้นกันครับ
Alright, ladies and gentlemen, let's check out the bonus round.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Bonus for red corner. Blue corner no bonus. Max Muay Thai Mobile App.
Red corner reached 90 degrees, so he received bonus 5,000 baht. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, ยกพล ศิษย์คงเวท All right, ladies and gentlemen, we wrap up the short break. Next fight, Thailand versus Argentina. And this is Max Muay Thai.